สวัสดีครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมวันศุกร์นะครับวันนี้เราก็จะมา สร้างกล้ามเนื้อเพิ่มวันนี้ครูปรับเป็นสัปดาห์ละ2วันนะในการ weight training นะครับ ช่วงที่เราไม่มีการแข่งขันครูอยากจะสร้างกล้ามเนื้อให้เต็มที่นะครับช่วงสัปดาห์แรกครูแค่วันเดียวเหมือนเดิม สัปดาห์ที่2ครูใส่ weight ไป2วันเลยนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ โอเค ท่าแรกนะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับวันไหนนะเดี๋ยวดูกันนะครับ นะครับท่าแรกกระตุกเข่า1 2 30 ครั้งนะครับ ท่าที่2 double ตั้งตั้ง1ตั้งตั้ง2นะครับ30 ครั้งนะครับ ต่อไป ท่าที่3ก็เตะตั้งตั้ง30 ครั้งทำทั้งหมด3เซตนะครับ สำหรับท่าพวกนี้พอทำเสร็จหายเหนื่อยแล้วค่อยทำต่อนะครับ โอเค ต่อไป เข้าสู่การ weight training นะครับวันนี้ก็ให้เตรียม น้ำมา2ขวดเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครแข็งแรงขึ้นนะครับนักเรียนอาจจะใส่ทรายแล้วใส่น้ำเข้าไปมันจะหนักขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดใครเริ่มแข็งแกร่งแล้วก็ไปหาที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ หรือบ้านใครมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลก็ได้นะครับ ใช้2อันนะครับท่าที่1นะครับดัมเบล fly นะครับ เดี๋ยวครูจะหันให้ดูทางนี้นะครับ ให้นักเรียน นอนลงนะครับ ชันเข่าขึ้นนะครับงอแขนในลักษณะนี้นะครับ เกร็งอกนะครับ เกร็งอก ดันเข้าหากัน1 2 3บีบอกนะครับบีบอก4บีบอก5บีบอก6บีบอก7นะครับกล้ามเนื้อหน้าอกจะถูกการสร้างขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ใช้ตอนไหน ใช้จังหวะที่นักเรียนเบี่ยงคู่ต่อสู้หรือผลักดันยื้อยุดกับคู่ต่อสู้นะครับนักเรียนก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป ท่าที่2นะครับ ท่าที่2นะครับ Squat and shoulder press ดูนะครับนักเรียนถือ ขวดเวทไว้นะครับ ในระดับหน้าอกของตัวเอง ย่อ squat ดัน 1 2นะครับ ลักษณะนี้ 20 ครั้งนะครับ20 ครั้ง ต่อไป ท่าที่3นะครับท่าที่3นะครับอยู่ด้านข้างนั่งดีกว่า ท่าที่3นะครับ ถ้าใครยังไม่เก่งก็ให้ลดลงมาอยู่ระดับหน้าอกนะครับ แล้วก็ซิทอัพขึ้นไป1 2ถ้าใครเริ่มเก่งแล้วนะครับ ให้ยกขึ้นนะครับพับหัว ยกหัวไหล่ยกหลัง 1 2 3ท่านี้นะครับทั้งหมด20 ครั้ง นะครับต่อไปท่าที่4นะครับ ท่าผลักขา ครับท่าผลักขา ก็เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 20 ครั้งนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นรัสเซีย twist รัสเซีย twist นะครับ งอเข่าทั้งสองข้างนะครับจับ ขวดน้ำอยู่บริเวณหน้าอกเราแล้วบิดไปด้านข้าง1 2 3 4 20 ครั้งนะครับทั้งหมดกี่ท่า ทั้งหมด5ท่านะครับทำทั้งหมด2เซต2เซตนะครับ พยายาม ท่านี้พักเหนื่อยได้นะครับ ทำเสร็จเซตหนึ่งพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ ต่อไป นะครับพอเสร็จแล้ว ก็เข้ามาสู่ท่านี้จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเคมาดูท่าแรกกันอันนี้จะไม่ใช้ขวดน้ำแล้วนะครับท่าที่3ไม่ใช้ขวดน้ำแล้ว ท่าที่3นะครับดันพื้น1ครั้ง นะครับขึ้นมาเตะ round kick 2ทีนะครับฮึบ พุ่งหลังนะครับ หนึ่งปังปังหนึ่ง ลงไปขึ้นมาเตะปังปังสองลงไปขึ้นมาเตะปังปังสาม20 ครั้ง นะครับอันนี้ไม่หยุดเลยนะ พยายามทำต่อเนื่องท่าต่อไป squat jump 2ที ย่อ1 2ปังปังหนึ่ง ปัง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 สอง20 ครั้ง นะครับท่าที่3 mountain climb นะครับ1 2 3 4 20 ครั้งนะครับ ท่าต่อไป นะครับท่าสุดท้าย เอาเสามานะครับเอาเสามา เอาเสามานะครับยกขาข้าม ปังปังพุ่งหลัง หนึ่ง พุ่งหลัง พุ่งหลังมาวิดพื้นด้วย2 3 20 ครั้ง เข้าใจไหมครับ ทั้งหมดนี้ ทำ2เซต เสร็จแล้วก็ยืดเส้นแต่พยายามยืดเส้นนานๆหน่อยนะท่านี้นะครับโอเค วันศุกร์ไว้เท่านี้ครับ